ปล่อยอนาคตให้อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ในใจ คนเรากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด ทั้งที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แล้วเราก็เสียสุขของตอนนี้ไปโดยไม่รู้ตัว กังวลเพราะอะไร เพราะเราคิดว่า ถ้าเขาไม่รักเรา ถ้าทำงานพลาด ถ้าชีวิตไม่เป็นอย่างที่คิด คำว่าถ้า ฆ่าความสงบไปกี่ครั้งแล้ว วิธีปล่อยอนาคตให้อยู่ข้างหน้า ไม่ต้องเอามาใส่ใจ 1. ยอมรับว่า ควบคุมไม่ได้ทั้งหมด 2. ทำวันนี้ให้ดี วางแผนได้ แต่อย่าหลงอยู่ในแผน 3. หายใจ และกลับมาดูว่าตอนนี้เราโอเคหรือยัง อนาคตมีไว้เดินไปหา ไม่ใช่เอามาแบกในใจ ธรรมะในชีวิตจริง พระอาจารย์เคยสอนว่า ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่รู้อนาคต แต่คือใจที่อยู่กับสิ่งที่มี และไม่ต้องเดาอะไรอีก ถ้าเราไม่ปล่อยอนาคตให้อยู่ข้างหน้า มันจะกลายเป็น ห่วง แต่ถ้าปล่อย มันจะกลายเป็นเส้นทาง แล้วใจจะค่อยๆเบา และพร้อมก้าวต่ออย่างมีสติ